แต่ว่ามันอะไร
นะคะอ่านมา
มันขี้มันมันไป
Beauty Blogger ค่ะ ปัง
ขอเป็นวิดีโอวิดีโอ
ปังไม่ไหวนะ Beauty นะ Beauty ฟูฟู เออ อย่าลืมติดตามอะไรนะคะ ช่องไอรีนจอมซ่าด้วยนะคะ ดูการแต่งหน้าของไอรีนนะคะ หันมาหันมาไอรีนหันมา เป็นไงคะ <laughs>
ทำไมไม่ไปถ่ายลงช่องยูไอรินจอมซ่า
ก็เนี่ย จะลงช่องไอรีนจอมซ่าค่ะ
เย้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด
กด subscribe
subscribe ให้ไอรีน
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งถ้าใครไม่พลาดคลิปนี้ ถ้าใครอยากดูอีกไปดูกันเลย
โอเคค่ะ อ๋อ เล่นทุกสีนะคะ ตอนนี้
เอาปัดแก้มสีสายรุ้งนะ ถ้าจะปัดแก้ม
ปัดแก้มใส่รุ้ง
ก็จะ
อืม เอาเอาเอาไปทาทำไมเสื้อล่ะคะ
นะ
ก็เปื้อนสิ
ตาผมค่ะเพราะมันเลอะ แกมันบอกว่าสีแดงฮะ
ใจเย็นค่ะ ใจเย็น ทำไม
ต้องการสีแดง
ปังไม่ไหว
ชมพูพันเจ๋
ไหนอะ คนนี้ ดูไหนดูน้องแพลว
สีชมพู
<laughs> ชมพู
อันนี้แค่แต่งเป็นชมพู
ชมพูอะ
ค่ะ แค่
ชมพูจริงๆเลย <laughs> ไอเดียสีอะไรคะ
แค่เป็นแต่งเป็น ชมพู สีแดงค่ะ
ไอ ไอเดียสีแดง แม่ว่าออกแดงๆส้มๆไหม อ่า
อ่ะแดง
ดูนะคะ แพลวมาแล้วนะคะ ชมพู
ฮะ
อืม
มันชมพูเข้มใจใจใจ หมู เดี๋ยวนะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ การแต่งหน้านะ
โอ้
โดยการเปิด iPad เปิดกล้อง iPad นะคะ เป็นกระจก เออ กู๊ดไอเดียเนาะ เออ คิดได้ไง ทาลิปสติก อันนี้ขโมยลิปสติกใครมาคะคุณ
ทำไมรู้สึกจิตแม่แอม
<laughs> นี่ มีเน้นปาก เป็นไงคะ ไหนดูผลงาน
อ้าวก็จะดับแล้วเหรอ
มินยังไม่เสร็จเดียคะ แม่ว่ามันเป็นทางแล้วนะลูกนะ ปัดแก้มลูกอ่ะ
ไม่เสร็จเลย
มันไม่เสร็จอ่ะ
ไม่สวยมันต้องสวยฟิล์มฟิล์มต้อง
<laughs>
เจ็บ
แพลวแพลวปัดใหญ่เลยนะคะ
เอาสีแดง
มีการจับมีการจับหน้าม้า
จะทำจิ้ม
ไหนจ๊ะ ลิซ่า แล้วทำไมล่ะ ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้นี่เอานี้เป็นหน้าม้าอ๋อนี่ได้แล้วสีแดง
เดี๋ยวก็รู้ หน้ามาสีแดง อ่า
หืม
เดี๋ยวไอรินกับแพรวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเวลาแต่งหน้าก่อนเนาะยังไม่เสร็จ
อย่าพึ่งลา แม่
อ๋อ ยังไม่เพิ่งลา ก็เห็นกำลังใจจดจ่ออยู่กับการแต่งหน้า
ให้มันจบก่อนนะแอมเอานานๆเลยคลิปนี้เพราะเพราะคลิปเราไม่ได้นานมาก
เราไม่ได้
นาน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 
คือหันมา หันมาสิ หันแก้มมา โอ้ เป็นการแต่งหน้าเทรนเกาหลีนะ แก้มก็จะชมพู
โอ้ย
ชมพู แป่นๆนะ อันนั้นก็ปัดอยู่ข้างเดียว
อืม
อีกข้างหนึ่งไม่ปัด
ไม่อยากไม่อยากปัดเด็ก ต้องปัดสองข้าง
แม่ว่ามันจะ
จะเละหรือจะได้คะทุกคนไปดูกันเลยจะเละ
คุณครับคุณครับ เออ เอาดีๆ
จะเละหรือจะได้ ไม่รอดอ่ะจ้า
ฟังไม่ไหว หันมา น้องไอรีนหันมา หันมาทางนี้ หันมาดิ <laughs> ความน่ารักของเด็กเนาะ
ฟังไม่ไหวหรือจ้า
แต่งหน้า อืม ปัดข้างเดียวนะคะ ปัดข้างเดียว
เดี๋ยวไป
อ๋อ อ๋อ เป็นไง เป็นไง แก้มชมพูพอไหมคะ เออ ใครจะให้ไอรินรีวิวเครื่องสำอางก็ได้นะคะ จ้างได้เนาะ กับแพรว
ถ้าถ้าถ้า ถ้ารู้จักนะคะ เราก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เราจะได้นะคะ เราจะได้ถ่ายคลิปพวกเราอัน ถ้าดูแลไปดูคลิปต่อไปนะคะ มันจะมีให้ดูอยู่ค่ะ
ใช่ ไอรินรับรีวิวเครื่องสำอางทุกประเภทนะคะ พร้อมกับน้องแพรว จะรีวิวให้สวยงามเลย
โอ้ย
<laughs> อ่ะ ไอรินจะไปยังคะ
ยังค่ะ
โอ้ ยังไม่ไปนะคะ
สวัสดีค่ะ
บอก
บ๊ายบายนะคะ ใครที่นะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องไอรีนจอมซ่า
หันมาทางนี้สิ
ถ้าดูเสร็จแล้วก็ไปดูกันค่ะ ยังไม่ได้ดูช่องไอรีนจอมซ่า เรื่อง เอิ่ม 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 แบบ เรื่อง
อยาก อยากให้ทำคลิปอะไร
อยากให้ทำคลิปอะไร
อ่า
คอมเมนต์มาเลยนะคะ แล้ว ให้ก่อนจะลาไปมีคำถามไม่ทายค่ะ ก็คือตอนแรกน้องไอรีนปัดแก้มสีอะไรคะ
เออ
งั้นถ้าเรารู้แล้วก็บ๊ายบายค่ะ